สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับสำหรับ FCMobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็อีเวนต์ตัวนี้จะเป็นอีเวนต์เป็น Aqua เจอ vs Inferno สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ คลิกเข้ามาครับผม ในส่วนของ Aqua vs Inferno ยี่สิบห้า นะครับ ก็แบ่งด้วยกันเป็น สี่ เมนูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันครับ เมนูแรกก็คือจะเป็นเมนูบทเริ่มต้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ทีมของ Aqua นะครับ ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วยสันตินะครับ กับอีกหนึ่งทีมนะครับ ทีมของ Inferno นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นหัวหน้าทีมก็จะเป็นมาโรมาดินีนะครับ ก็จะเลือกของมาดินีนะครับ ก็จะได้ตัวผู้เล่นตัวของเอ่อที่เราเลือกมานะครับ ก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับสำหรับ Inferno นะครับนะครับ แล้วก็เป็นบอลนะครับ Inferno แล้วก็เสื้อนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้นะครับสำหรับตัวที่เราเลือกมานะครับผม มาดูเมนูด้านขวามือเลยครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะแบ่งด้วยกัน สี่ เมนูย่อยนะครับ มาดูเมนูแรกกันก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับ ให้สำเร็จนะครับ ห้า ภารกิจนะครับ แล้วก็เมนูที่สองด้านล่างนะครับ ก็คือชนะ สอง แมตช์นะครับ ดูเมนูที่สามนะครับ รับรางวัลภารกิจประจำวัน เก้า รายการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของ Inferno นะครับผม การทำประตูนะครับ ก็คือโหมดใดก็ได้นะครับ ในสามโหมดนะครับ ตัวนี้ทำประตู ยี่สิบ ประตูนะครับผม แล้วก็เมื่อทำภารกิจเรียบร้อยนะครับ ก็จะรับตัวผู้เล่นตรงส่วนนี้นะครับ ของ Inferno นะครับ เป็นการสุ่มนะครับ หนึ่งรางวัลนะครับ ก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูทางด้านขวามือครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นของ Inferno นะครับ เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรับรางวัลนะครับ สูงสุดนะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ด้านล่างนะครับ คือไต่ไปเรื่อยๆครับ ห้า เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย แล้วก็ สี่ร้อย นะครับ ตามขั้นบันไดไปนะครับ สุดท้ายก็จะได้ตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือ เอโต้นั่นเองนะครับ จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็มาดูทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านขวามือตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการรับรางวัลนะครับสำหรับ Inferno นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรับรางวัล เป็นการสุ่มของรางวัลขึ้นมานะครับ ก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็มีระยะเวลาใน สิบเอ็ด วันนั่นเองครับ ส่วนทางด้านขวามือครับ มาดูนี้ครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของตะกร้านะครับ จะเป็นร้านค้านะครับ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวแอดขอข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูด้านล่างที่สองครับ ตัวนี้จะสำคัญครับ จะเป็นการรับรางวัลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูครับ ตรงส่วนนี้นะครับ คลิกเข้ามาครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น เมนูของรางวัลเพิ่มเติมนะครับของ Aqua นะครับแล้วก็ Inferno นะครับตรงนี้ทำการ มาดูด้านขวามือครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรับได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ผู้เล่นนะครับจะเป็นจำนวนผู้เล่นนะครับด้านซ้ายมือนะครับผม ด้านขวามือนะครับมาดูนี่ครับ การรับ คะแนนเพิ่มเติมนะครับตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเลขห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคะแนนของรายวันเพิ่มเติมครับเรามาดู หมวดนี้นะครับ ก็จะแบ่งด้วยกันนะครับด้านล่างนะครับคือเป็นการเช็คอินรายวันนะครับก็คือหนึ่งวันนะครับก็คือได้ห้าคะแนนนะครับแล้วก็เมนูต่อมานะครับจะเป็นการเล่น Manager นะครับตัวนี้ก็จะได้สามคะแนนนะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการทำหนึ่งประตูในโหมดปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะได้อีกห้าคะแนนนะครับแล้วก็มาด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นโหมดทำการอันนี้เป็น วี เอส เอ นะครับก็คือจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับ เอ่อหนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรับคะแนนนะครับของแต่ละโหมดการเล่นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับแอดก็จะได้รางวัลที่ล็อกล็อกอินเข้ามานะครับคือได้ห้าคะแนนก่อนนะครับผม แล้วก็มาดูด้านขวามือครับตัวนี้ครับจะเป็นคะแนนรวมด้านบนนะครับในการ ได้คะแนนแต่ละครั้งแล้วก็สะสมไว้นะครับอย่างสิบห้าคะแนนนะครับก็จะได้ตัวผู้เล่นนะครับ Generation นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านั่นเองนะครับคูณด้วยสอง สองผู้เล่นด้วยกันนะครับแล้วก็มาเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นเอ่อเงินเขียว ที พี ห้าสิบนะครับผม แล้วก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนก็จะเป็นคูณด้วยหนึ่งร้อย ที พี นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรางวัลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาดูเมนูด้านขวามือนะครับ ตรงสามรายการนี้ก็คือสามารถรับได้เลยนะครับ ก็จำนวนผู้เล่นนะครับ ที่เข้ามาลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับตรงนี้เช็คอินเรียบร้อยนะครับก็เปลี่ยนเป็นเราสามารถรับได้ทันทีนะครับทั้งสามรายการนะครับผม แล้วก็ส่วนทางด้านขวามือนะครับตัวรับรางวัลเพิ่มเติมนะครับสำหรับโหมดต่างๆนะครับ วี เอส เอ Head to Head แล้วก็ Manager นั่นเองครับทำให้ครบนะครับก็ตรงนี้ก็มารับเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับผู้ที่ทำครบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์แรกนะครับที่ ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สองตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับผมต้องรอ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่สองกันนะครับ เมนูที่สองในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการ Skill Master นะครับกดได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายวันนะครับภารกิจ skill นะครับ แต่ละวันนั่นเองนะครับ จะหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ว่าจะได้รับนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เล่นให้ครบนะครับเพื่อรับรางวัลตรงส่วนนี้ครับด้านขวามือครับไล่ไปเรื่อยๆครับห้า สิบ สิบห้านะครับก็จะรับเป็นโทเค็น Inferno นั่นเองนะครับผม สะสมโทเค็นตัวนี้ส่วนนี้นะครับปลดล็อกกันด้านขวามือครับจะไล่ไปเรื่อยครับสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ ปลดล็อกของรางวัลแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่สามนะครับ ในส่วนนี้นะครับเมนูที่สามนะครับเราทำการเล่น กิจนะครับประจำวันนั่นเองนะครับเพื่อจะทำการปลดล็อก เพื่อรับของรางวัลด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็เมนูด้านขวา Inferno นะครับผม ตัวนี้ก็เลือก คือเปิดภาพให้ตรงกันนะครับตรงนี้หมดจะมีด้วยกันนะครับห้าผู้เล่นด้วยกันนะครับในการในภาพนะครับ ก็เปิดให้ตรงกันนะครับเพื่อมามาปลดล็อกทางด้านขวามือครับ ก็จะมีจำตามจำนวนนะครับหนึ่ง แล้วก็สามภาพนะครับหกแล้วก็สิบสูงสุดที่สิบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการปลดล็อก เป็นการสุ่มของรางวัลนะครับก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูสุดท้ายนะครับ เมนูสุดท้ายนี่นะครับ จะเป็นการเล่น skill นะครับผม skill แล้วก็เล่น กิจประจำวันนั่นเองนะครับตรงนี้เล่นให้ครบนะครับเพื่อจะมาเดินตารางทางด้านขวามือนี้ครับ ใช้ตั๋วนะครับในการเดินแต่ละครั้งนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายนะครับจะได้รับของรางวัลตัวผู้เล่นนะครับเป็นการสุ่ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ Inferno นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ อีเวนต์ของ Inferno นั่นเองนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ